สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอค่ะ ตัวนี้เลย รถเกี่ยวนวดข้าวยันม่ารุ่น AW แปดสอง GV ค่ะ ตัวนี้เป็นรถเกี่ยวนวดข้าวขนาด แปดสิบสอง แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซลสี่สูบพร้อมเทอร์โบค่ะ สามพันสามร้อยสิบแปด ซีซี นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นรถเกี่ยวนวดข้าวระบบอุ้มนะคะ ตัวอุ้มตัวถังนะคะ สามารถบรรจุได้ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นรถเกี่ยวนวดข้าวมือสองสภาพสวยนะคะ จดทะเบียนปี หกสิบ นะ จดทะเบียนปี หกสิบ นะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะคะสำหรับคันนี้ ราคาไม่แพงนะคะ พร้อมเกี่ยวข้าว เกี่ยวเงินเกี่ยวทองเข้าบ้านได้เลยค่ะ ตัวนี้ราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะสำหรับรถเกี่ยวนวดข้าวนะคะ ของยันม่ารุ่น AW แปดสอง GV คันนี้ค่ะ จดทะเบียนปี หกสิบ นะคะ เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนค่ะ ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่าสภาพสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้สวยๆเดิมๆนะคะ พี่ฟุกดูชั่วโมงทำงานให้พี่หน่อยเดี๋ยวหนูให้น้องเอ่อ เปิดไมค์ให้ดูนะคะอ่ะ ถ่ายตรงไมค์เลย โอเคไหม กี่ชั่วโมงจ๊ะ
พันหกครับ
พันหกโอเคขอบคุณค่ะตัวนี้นะคะหนึ่งพันหกร้อยชั่วโมงค่ะแหมใช้น้องฟุกขึ้นไปนะคะนี่ค่ะ รถสภาพสวยนะคะจดทะเบียนปีหกสิบนะสำหรับคันนี้ค่ะ ทำงานน้อยนะคะตัวนี้เดิมๆนะคะยังไม่ได้ล้างเลยท่านใดที่กำลังมองหาอยู่สำหรับรถเกี่ยวนวดข้าวจากค่ายยันม่าตัวนี้เป็นระบบอุ้มนะคะ สภาพสวยๆนะคะนี่ค่ะ งามๆเลยนะคะสวยเดิมพร้อมใช้นะคะพร้อมเกี่ยวเงินเกี่ยวทองเข้าบ้านได้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะพร้อมจะส่งฟรีนะคะ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะกับรถเกี่ยวนวดข้าวจากค่ายยันม่ารุ่น AW แปดสิบสอง จี วี นะคะจดทะเบียนปีหกสิบทำงานน้อย หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงเท่านั้นนะคะราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ค่ะสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะร้านอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะปิ่นฝากกดติดตามกด subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะแล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเราขอบพระคุณค่ะ